ค่ะ นาลีขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ น้อมกราบคารวะคุณงามความดีของท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ นาลีวิไลศักดิ์นะคะ อ่าชื่อทางธรรมกล้าสู่ศีลกล้าจน อาอายุสามสิบสามปีอยู่ที่สปปลาวค่ะ ก็เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปี ปีนี้ปีที่สองค่ะ แล้วก็เป็นเตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองค่ะ วันนี้นาลีก็มา ขอโอกาสมาส่งกิเลสค่ะ ส่งการบ้านกิเลส คือ นาลีก็ ปกตินาลีเป็นคนที่มักจะกินอาหารเกินค่ะ กินเยอะ แล้วก็นาลีก็ได้ตั้งศีลไว้ว่านาลีจะประมาณในการกินจะกินให้อิ่มพอดี แล้วก็จะไม่กินเกินค่ะ แล้วมันก็นาลีตั้งศีลข้อนี้ก็เป็นเวลาหลายเดือนพอสมควรทำก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ แล้ววันนั้นน่ะอ่านาลีกำลังจะทานข้าว แล้วมันก็ในโต๊ะอาหารมันก็มีหัวมันที่ปิ้งสุกแล้วสามหัว แล้วเวลาที่นาลีกินหัวมันนาลีก็จะไปกินตอนท้ายๆของอาหารกินอย่างอื่นไปก่อนแล้วเออก็คิดว่ามันเป็นฤทธิ์ร้อนไปกินตอนท้ายแล้วกัน แล้วนาลีก็ทานข้าวไปเสร็จก็ก็ทานหัวมันหนึ่งหัว มันหมดไปแล้วก็รู้สึกว่ามันอิ่มพอดีแล้ว มันก็ยังเหลือสองหัว ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่เก็บโต๊ะอาหารนะก็นั่งจ้องอยู่กิเลสกับพุทธะสู้กันอยู่กิเลสมันบอกว่าเฮ้ยเราจะกินให้หมดนะจะกินอีกสองหัว พุทธะก็บอกว่าเฮ้ยเราอิ่มพอดีแล้วนะกิเลสก็บอกว่าเฮ้ยอันเรากินเมื่อกี้เป็นหัวสีเหลือง แต่ว่าเรายังอยากกินหัวหัวมันตัวที่เป็นสีม่วงค่ะ ก็สู้กันอยู่ในขณะที่สู้กันยังไม่ตกลงกัน น้องถนอมก็ถามว่า แม่ทานข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมหนูจะเก็บโต๊ะอาหารเฮ้ยกิเลสไม่พอใจ กิเลสมันไม่พอใจ เด็กเขาเห็นว่าเรากินมันถ้าถ้าเรากินหัวมันแสดงว่าเราอิ่มแล้วนะ มันจะเป็นตอนท้ายๆแล้วกิเลสมันบอกว่า
อารมณ์ใน
มันมันบ่นในใจค่ะ มันบอกว่าเฮ้ยน้องถนอมจะรีบถามทำไมอ่ะเรายังจะกินหัวมันอยู่เลย ถ้าเราจะตอบว่าเราอิ่มแล้วนะแต่เรายังอยากกินเราจะตอบว่าเรายังไม่อิ่ม แต่เราก็จะผิดศีลเพราะเราอิ่มแล้ว ก็นาลีก็ไม่ได้ตอบน้องถนอม แต่ว่าก็คุยกับกิเลสมันเสร็จนาลีก็หัวเราะออกมาเออเด็กเขาก็ถามเอาแม่เป็นอะไรทำไมไม่ตอบแล้วทำไมหัวเราะ นาลีก็บอกเด็กไปว่าเฮ้ยแม่เห็นกิเลสนะแล้วก็เล่าให้เด็กฟัง แล้วเด็กเขาก็พวกเราก็หัวเราะกันค่ะ แล้วก็นาลีก็สวนหมัดกิเลสไปว่า เฮ้ยเราน่ะตั้งศีลข้อนี้ไปตั้งนานแล้ว ก็ก็ทำเอ่อหลายครั้งเลยนะที่เราทำไม่ได้อะแล้วครั้งนี้อ่ะน้องถนอมเขาอุตส่าห์เป็นมาตาลีมาเตือนเราขนาดนี้ เรายังจะไปเนรคุณน้องขนาดนั้นเลยเหรอ จะไปไม่พอใจน้องเหรอสร้างวิบากใหม่ให้ตนเองแล้วก็ยังจะกินอาหารเกินเบียดเบียนตนเองด้วยเพราะว่าเวลาที่นาลีกินเกินทีไรนะ มันก็จะอึดอัดแล้วก็ไม่สบายแล้วก็ไปนอนเลื้อยป่านงูเหลือมแล้วก็อีกอย่างก็ป่วยด้วยค่ะ <laughs> แล้วนาลีก็เอาตรงนี้แหละมาพิจารณาให้กิเลสฟังแล้วกิเลสมันก็ยอมก็ก็หัวเราะกับเด็กๆก็ <laughs> ความความไม่พอใจน้องถนอมก็หายไปค่ะส่งกันบ้านประมาณนี้ค่ะครูจบแล้วค่ะ สาธุค่ะ
อ่าขอขอโอกาสค่ะเจริญธรรมค่ะนาลี
เจริญธรรมค่ะพี่ขวัญ
จริงๆเป็นเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหมพออยู่ในบ้านนี่จะมีตำรวจ สามคนเป็นตำรวจให้กันและกัน นะคะพอตำรวจทักปุ๊บ โอ้เราตั้งศีลไว้เราตั้งศีลไว้ตำรวจเลยช่วยวิบากดีเขาเลยเอาตำรวจมาช่วยเรา
ได้
ชัดการจะกินพอดีได้เนี่ยมันจะต้องเกินมาก่อน แน่นอนนะคะไม่มีใครอยู่ๆพอดีเป๊ะหรอก มันต้องเกินเกินเสร็จแล้วทุกยังไง กิเลสมันพากินเกินเพราะมันโลภพอพากินเกินเสร็จปุ๊บ ร่างกายทุกยังไงและใจทุกยังไงกายทุกยังไงแล้วเทียบเคียงแล้วมีเรื่องร้ายเข้ามายังไง พอพอเราเสพกิเลสมันจะมีเรื่องร้ายเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเข้ามายังไงแล้วเราเทียบเคียง พอเทียบเคียงเสร็จพอครั้งต่อไปจะกินเกินก็เอาสิ่งที่เกิดขึ้นในคราวก่อน มาพิจารณาพิจารณาแล้ววิบากดีจะเอาตำรวจมาช่วย บางทีจะเอาตำรวจมาตำรวจเอาตำรวจมาเอาของกินที่เรามีไปกินช่วย
ใช่
บางทีเขาจะมาเบรกช่วยเก็บอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะสนุกในการปฏิบัตินะดังนั้นไม่ขวัญให้กำลังใจดีมากต้องขอบคุณตำรวจแล้วก็ได้เล่าสภาวะธรรมให้กันฟังเมื่อกี้ตอนน้องถนอมจะมาเก็บอาหารเนี่ยกิเลสแม่มันจะกินต่อโอ้แม่ขอบคุณลูกมากนะมาช่วยแม่ได้ทันเย่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะสนุกนะ
ใช่ค่ะ พวกเราก็จะคุยกันแบบนั้นค่ะใครมีกิเลสตัวไหนเอามาเล่ากันแล้วก็หัวเราะกันสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็หัวเราะก่อนแล้วกัน <laughs> จะเป็นแบบนั้นทุกวันค่ะพี่ขวัญ
ค่ะสาธุค่ะเชิญพี่เฉียงพี่โสค่ะ
ค่ะเชิญพี่โสเลยค่ะครอบครัวหรรษาค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นครอบครัวที่มี โหมีมีมีบุญมากเลยอะค่ะ คือมีเป็นมาตาลีกันทั้งสามท่านเลย ผลัดกันนะคะ ผลัดกันช่วยจับ ผลัดกันช่วยเตือน ดีค่ะ ดีมากเลย จะได้จะได้มี
ค่ะ
จะได้จะได้สามเนี่ยจะได้มีเวลาโหวตกันเนี่ย จะได้มีแพ้ชนะขาดตัวค่ะ
ใช่ค่ะใช้มตีมือได้ค่ะ
สาม สาม นะคะ แหมน้องอุตส่าห์มาเตือนแล้วนะ ยังจะเอาสักนิดก่อนประมาณนี้ <laughs> ดีค่ะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะครูป้าโสสาธุค่ะ